ครับใครจะมาเที่ยวสายตะกูช่วงสงกรานต์นะครับเขาก็ ยังไม่เปิดให้เข้านะครับ
แล้วเปิดทำไมล่ะคนเข้าไม่ได้
เสียงสายัน ถึงชั่วก็รักครับอันตัวมาหลายคนแต่ต่างได้อายหักคือเก่า เธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ไม่ทำให้ฉัน คิดว่าเธอนั้น น้ำตาหลัง กลับกระดังท่วมทน อีกที
คือว่านายผู้ไม่สามารถอนุมัติที่จะให้ไปได้ครับเดี๋ยวโทรเรียกเข้ามารับเลยครับ ครับ
ยายไม่ต้องไปเรียกร้องเขาเขาจะกัดสามวัน ไม่ไม่ไม่บอกแต่ก่อนโนวันเราจะได้ไม่ต้องมา
ครับใครจะมาเที่ยวสายตะกูช่วงสงกรานต์นะครับเขาก็ ยังไม่เปิดให้เข้านะครับ
แล้วเปิดทำไมล่ะคนเข้าไม่ได้ เอาแต่ก่อนทำไมเข้าได้ เขาจำกัดสามวันไม่ให้เข้า โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเปิดหรอก เปิดให้เข้าคนก็รอจะเข้ามาพอมาเข้าแล้วไม่ให้เข้าคนขึ้นกับคนเหมือนกันเนาะโอ้ย เป็นบ้า เราให้ไปบ้านกรวดเออถ้างั้นก็เรียกแต่คนบ้านกรวดให้มาเข้าบ้านของเรา
จังหวัดอื่นไม่ได้เลยไม่ได้ครับอำเภออื่นยังไม่ได้เลยครับโอ้ เออทำไมอ่ะ
ตอนนี้รถติดมากเลยนะครับ อยู่ที่ สายโทหกนะครับ หรือว่าสายตะกูนะครับ เป็นช่องชายแดนที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็รถติดมากนะครับ เขาไม่ให้เอารถ เจ้าหน้าที่ไม่ให้ได้ไม่ให้เอารถเข้าไปจอดไว้ในด้านในนะครับ ก็ตอนนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็มีคนเข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับแปลกนะครับ เขาไม่ให้เข้าไป ข้ามฝั่งไปด้านด้านกัมพูชานะครับ ด้วยสาเหตุที่ว่า เหมือนจะมีงานภายในนะครับ แล้วเขาไม่ให้เข้านะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ก็มีบรรดาผู้คนเข้ามา เยี่ยมมาเที่ยวนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่า เขาก็ไม่ได้แจ้งก่อนนะครับว่าจะให้ จะไม่ให้เข้านะครับ ซึ่ง เข้าได้เฉพาะ คนอำเภอบ้านกรวดนะครับ คนที่อยู่อำเภอบ้านกรวดนะครับ ที่มีบัตรประชาชนอยู่ในอำเภอบ้านกรวดนะครับ ถึงจะอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น สัญญาอะไรสักอย่างนะครับ เกี่ยวกับฝั่งโน้นนะครับ เขาไม่ให้เข้า ก็ตอนนี้รถติดมากนะครับ ใครที่จะมาเที่ยววันนี้นะครับ ก็ให้คิด ดูใหม่นะครับ ว่าจะเข้ามาเที่ยวหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามาก็มาเที่ยวได้เฉพาะตลาดฝั่งไทยนะครับ ส่วนตลาดฝั่ง ฝั่งเขมรหรือว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะลงไปเที่ยวไม่ได้นะครับ ให้เข้าใจด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็อาจจะลากยาวไปถึงนู่นนะครับสงกรานต์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้วันไหนนะครับเพราะว่าวันนี้เขาก็ไม่ให้เข้าไปเที่ยว พูดง่ายๆก็คือไม่ให้ลงไปฝั่งกัมพูชานะครับ แต่ ถ้าเป็นช่องชายแดนฝั่งอื่นนะครับที่เป็นช่องจอม ก็ตอนนี้เข้าได้นะครับ ต้องไปเข้าทางฝั่งนู้นนะครับทางช่องจอมแต่ว่าช่องสายตะกูวันนี้เข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็รถติดมากนะครับ การจราจรนี่ อันนี้ผมออกจะออกนะครับคือออกไม่ได้นะครับ ฝนก็ตกแล้วนะครับ เขาไม่ให้เข้านะครับ ดูสิครับ รถตอนนี้ขาเข้านี่ติดเต็มเลยนะครับขาออกออกไม่ได้นะครับ